Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard. Everybody just do
วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำรถครอบครัวรถ เอส ยู วี นะครับ เป็นของ แรร์ไอเทมเข้ามาใหม่นะครับ แอบซ่อนอยู่นะครับที่โกดังนี้นะครับ คันนี้เลยครับ คันสีดำครับ เจ้า Mitsubishi ครับ ตัวนี้ครับ หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะถอยออกมาให้ดูกันนะครับ มาครับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ตัว Pajero ตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีส่องด้านบนกันด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่า ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ จากศูนย์เลยครับ สวยๆเลย ตัวนี้มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ก็มีที่กระจกด้านข้างทั้งสองบานนะครับ ไฟเลี้ยว เบาะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง เป็นเบาะหนังเหมือนด้านหน้านะครับ สวยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับ นี่ครับ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถพับมาได้นะครับ นี่ ถ้าไม่มีคนนั่งตรงนี้นะครับ ได้พื้นที่นั่งกว้างขวางขึ้นมาอีก เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะข้างหลัง ด้านนอกเข้าสู่ด้านในนะครับ เลยครับตามมา ด้านหลังสวยงามกันขนาดไหนนะครับ นี่ครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ รถครอบครัวนะครับ มาเปิดท้ายชมกันหน่อยครับมา ว่า ท้ายนี่กว้างขนาดไหนครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยคันนี้ ด้านท้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปพับเบาะด้านท้ายให้ดูนะครับ ว่าเหลือพื้นที่กว้างขนาดไหน เจ้ารถปาเจโร่คันนี้นะครับ เป็นรถครอบครัวแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ นี่ครับ พอพับเบาะแล้วนะครับ เหลือพื้นที่กว้างนะครับ อ่า ใครที่มีลูกๆนะครับ สามารถนั่งเล่นนอนเล่นข้างหลังกันได้อย่างสบายเลยครับ หรือเอาไว้ใส่ของก็ได้นะครับ พื้นที่กว้างเหลือเฟือครับคันนี้ สำหรับรถ เอส ยู วี คันนี้นะครับ ส่วนออปชันเจ้าคันนี้ครับ ยังไม่หมดมากันเต็มๆนะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวดูด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่า คาร์ซีทนะครับ มีที่ล็อกให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คาร์ซีทครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันเลยครับ อ่ะ ขึ้นจากด้านหลังแล้วกัน ข้างหลังนะครับ มีแอร์ครับ สี่ตัวเลยนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลย ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ ข้างหลัง แล้วก็มาพร้อมกับจอ อ่า เพื่อความบันเทิงนะครับ จอ ดี วี ดี ตัวนี้ และส่วนเครื่องมือฉุกเฉินนะครับ แม่แรงอะไรเราก็มี พร้อมเลยนะครับ นี่ครับ อ่า ชุดแม่แรงแล้วก็ต้องมียางอะไหล่นะครับ นี่ครับ พร้อมเสร็จสรรพนะครับ กรณีฉุกเฉินครับ อ่า ชมด้านหลังกันไปแล้ว เดี๋ยวพามาชมด้านหน้ากันสักหน่อยนะครับ มาเลยครับ ตามมาเลย ปาเจโร่คันนี้นะครับ เพียงพกกุญแจนะครับ ก็สามารถ ล็อก แล้วก็ปลดล็อก โดยไม่ต้องกดที่ปุ่มกุญแจก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นออปชันนะครับ เพราะว่ามีเจ้า กุญแจ keyless ตัวนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามแบบนี้เลยครับ เอาเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดูนะครับ มาครับ นี่ครับ อ่า ครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะครับ แบบ จัดเต็มเลยครับคันนี้ เจ้ารถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Android ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ระบบ Air Auto นะครับ พร้อมเกียร์ออโต้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับ นี่ครับ ไม่ต้องดึงเบรกมือให้เมื่อยเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ ที่สำคัญนะครับ ใครที่เป็นสายซิ่งนะครับ คันนี้แม้จะเป็นรถ ครอบครัวแต่ก็ซิ่งได้นะครับ นี่ครับ เกียร์ครับ อ่า เป็นแบบ ปรับเองได้ครับ เป็นแมนนวลดูครับ ขึ้นลง จะปรับที่ตัว เกียร์ด้านข้างคนขับ หรือว่าใครไม่ชอบปรับเกียร์ตรงนี้นะครับ ด้านข้างคนขับ
Ice in my veins, I've been driving this train.
ชอบแบบ อ่ารถ เอฟ วัน นะครับฟอร์มูล่า
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play.
ให้ความ รู้สึกแบบ เอฟ วันเลยครับ
How I like, rearranged it to make Yeah, I got what it takes.
ก็เป็นเกียร์
Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Handle Shift นะครับ บวกลบ สองฝั่ง เลยครับ นี่ครับ ขึ้นลง สองฝั่งนะครับ
All the squad here to play and we got something to say, yeah.
Handle Shift นะครับ เจ้าตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ
Hard each and every day.
อืม ให้ความเร้าใจกันแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับ
Push pause, no, I push play.
ยังครับ ออปชั่นเขายังไม่หมด
Till I make
นี่ครับ ระบบกันลื่น ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็เตือนชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้
never capped in space. I won't stop till I hear 'em
ระบบ ปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับ เจ้าปาเจโร่ตัวนี้นะครับ จะได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยครับ นี่ครับ ปรับ เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้านะครับ เอาเรามาดูจอ กันบ้างนะครับ จอถอยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเห็นไหมครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกเบรกมือก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถอยให้ดูสักนิดนึงนะครับ
Just the sun coming up on the
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
lose track
อ่า จะตีเส้นให้เราถ้าเรา เลี้ยวนะครับ
Yeah, true
อ่า เป็นไงครับ
shines and I'm
ตัวนี้
passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the
เห็นไหมครับ เป็นจอรอบคันเลยครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
Hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวเครื่องคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ ดี ไอ ดี นะครับ สองจุดสี่ นะครับ สวยๆกันแบบนี้เลย เครื่องแรงเร้าใจแน่ๆครับ รับรองคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ นี่นะครับ อ่า ฝากระโปรงนะครับ รอยเดิมเลยนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันสักหน่อย ว่าเจ้าเครื่องดีเซลเนี่ยมันเสียงดัง หรือว่าเสียงนุ่มครับคันนี้ อ่า มาดูกันเลยนะครับ เป็นไงครับ เสียง เสียงดีนะครับ นุ่ม ถ้าเสียงขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ก็จะดังกว่าเสียงของเครื่องเบนซิน สักเล็กน้อยนะครับ สายครอบครัวสายซิ่งสายสปอร์ตไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้รถดีจริงๆครับ สำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero ตัวนี้นะครับ การบำรุงรักษาง่ายนะครับ อะไหล่ก็หาได้ตามตลาดทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำเลย ถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ ไลน์ แอดมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ